เป็นก้อนๆแล้วต้องมาโขลกมาตำ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่เพียงแต่เปิดขวด แล้วก็เทใส่ถ้วย
โอ้มันแบบว่าพร้อมทานมากเลยค่ะ
ฮะก็มีผักจะต้มก็ได้เป็นผักสดก็ได้นะฮะเราก็สามารถอร่อยได้ทันที
ค่ะ อืม อืม
นะฮะนั่นก็คือแนวคิดเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
นอกจากว่ามันจะเป็นเรื่องความสะดวกแล้วเนี่ยจริงๆน้ำพริกเนี่ย ยังมีอีกเยอะนะฮะที่คิดว่าทำได้แต่เราเริ่มจากจุดนี้ก่อนอย่างน้ำพริกเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารเชิงสุขภาพได้
อ๋อเหรอคะ
เพราะมันทำให้ เราเนี่ยสามารถทานผักได้
อืมค่ะ
เยอะขึ้นเราสามารถที่ไปลดอาหารที่มันเป็นส่วนที่มันเป็นแป้งเป็นไขมันลง
ค่ะ อ
นะฮะอันนี้นะครับ
ืม
แล้วผมก็คิดว่าอย่างนี้ครับผมเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะเห็นพวกน้ำสลัดฝรั่งเยอะแยะไปหมดรวมทั้งน้ำสลัดของพวกญี่ปุ่น
อ๋อใช่ ค่ะ
เราก็นั่งคิดเอ๊ะแล้วทำไมพวกน้ำจิ้มของไทย เราสามารถดัดแปลงไหมว่าวันหนึ่งแล้วเนี่ยมันอาจจะไปประยุกต์
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนสลัดของ ฝรั่ง
วางอยู่บนเชลฟ์เขามั่งนะอ่า
ใช่นะฮะซึ่งมันกินกับผักได้กินกับผลไม้ก็ได้นะฮะอันนั้นก็เป็นที่มานะฮะตอนนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือตัววิเศษอันนี้ก็เป็นแจ่วฮะ
ค่ะ
เป็นแจ่วที่ใช้
ที่บอกว่า
ครับ
จิ้มกับไก่ย่างเนี่ยอ่ะใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ครับ
แจ่วเสวย
ครับ
อืมคุณผู้ชม
ครับ ไอตัวแจ่วเนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดแค่เป็นเครื่องจิ้มนะฮะ
เด่นยังไงคะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการร่วมงานกับทางเดอะมอลล์เขามีรายการที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น
อืม
เชฟคัพ
อืม
ก็จะมีการสาธิตแล้วก็ให้เอาสินค้าใหม่ๆเนี่ยเข้าไปแสดงให้กับทางลูกค้ากลุ่มลูกค้าก็ดู
ค่ะ
อันนี้นอกจากที่จะมาเป็น น้ำจิ้มไข่แล้วเนี่ยฮะเราสามารถดัดแปลงไปเป็น เรียกว่าเป็น ซอสผัดไทย
อันเนี้ยเหรอคะอ๋อ
ฮะ เพราะตัวมันเองเนี่ยมันมีมะขามเปียก
อ๋อนี่ไงมีน้ำมะขามอืม
นะฮะ ตอนนี้แนวคิดมาจากไหนผมเคยไปงานแสดงสินค้าในต่างประเทศเนี่ยผัดไทยที่ฝรั่งทำเนี่ยเขาเอาน้ำจิ้มไก่หวานๆเนี่ย
ค่ะ เอาไปใส
ไป่ใส่
เออ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่า ถ้าเราเอานี้ไปใส่เนี่ยมันก็จะให้ความเป็นผัดไทยมากขึ้นเพราะมัน
อืม
มีกลิ่นมีรสของ
กลิ่นของน้ำมะขามอ
น้ำมะขามนะฮะอันืนี้ก็อีกทางหนึ่ง
ม ค่ะ
นะบางคนก็เอาไป ทำเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปแทนที่จะกินแห้งๆเฉยๆคุณก็เหยาะไอ้นี่ไปคลุกมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง
รสชาติหนึ่งอ่า
นะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะสื่อสารกับทางผู้บริโภคนะฮะครับ
ค่ะ อืม ทำไมคุณกวินถึงในหมวดของทางวิเศษเนี่ยทำไมคุณกวินถึงเลือกน้ำพริกกะปิ
ครับ ครับน้ำพริกกะปิเนี่ยเป็นน้ำพริกที่คนไทยรู้จักมากที่สุด
อืมจริงค่ะ
พอกล่าวถึงกะปิแล้วเนี่ยก็ถือเป็นเรียกเป็น top one เลยเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะฮะ
เป็น King of น้ำปี
ใช่
น้ำพริกกะปิเลยนะคะ
ใช่ครับนะฮะ ครับก็นั่นเป็นที่มาแต่ว่าในกลุ่มนี้เรายังไม่จะหยุดแค่นี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังให้ทางฝ่ายวิจัยพัฒนาเราเนี่ย ดู
หมายถึงว่าจะมีน้ำพริกอื่นๆอีก
ฮะอันนั้นเป็นแนวทาง
อ๋ออ้าวแต่ว่า บางอันน้ำพริกไทยมันก็ไม่เหมาะนะคุณกวิน
ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องเป็นโจทย์ที่ให้ทีมเขาเข้า
ค่ะ ไปศึกษา R&D ก่อนนะแต่อันนี้เจาะตลาดในประเทศหรือต่างประเทศ
ไปศึกษาดู ครับ เดิมเป้าหมายแรกเนี่ยคือในประเทศ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าก็โชคดีหลังจากไทเฟกปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าต่างประเทศสนใจ
ตอนไปออกงาน
ตอนออกงานนะฮะต่างประเทศสนใจเขาบอกมันง่ายอ่ะ
อืม
ร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ย
อ๋อเราก็นึกว่าต่างชาติคือร้านอาหารไทยไปเปิดฝาปุ๊บเทปรุงหน่อยใส่ผัก
ฮะ ใช่เขาสามารถนะฮะใช่แล้วก็รวมทั้งครอบครัวของคน
ที่อยู่นู่น
ที่อยู่ทางนู้นนะฮะเวลานี้มีตลาดไทยในต่างประเทศก็เขาสนใจเขาต้องการมัน
อ๋อ ค่ะ อื
ครับ
มน่าสนใจทีเดียวอ่ะเห็นว่ามันมีเป็น
ครับ
packing แบบนี้ด้วยเหรอคะเหมือนกันปะคะ
ครับ ฮะเหมือน คือสินค้าเหมือนกันฮะแต่เราในสำหรับตัวกับน้ำพริกกะปิเนี่ยเรามีสองขนาด
แล้วมัน ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็สำหรับครอบครัวที่อยู่ตามคอนโดอยู่ตามอพาร์ตเมนต์
อ๋อเหมาะอย่างแบบ
ฮะ
สาวทำงานอยากกิน
ใช่แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ากินแล้วจะต้องไปเก็บที่ไหนก็คือเป็นลักษณะเป็น
ค่ะ ทิ้งเลย
ครั้งเดียวจบเลย
อ๋อ
ฮะอันนี้ก็ทานได้ประมาณ2คนต่อ1ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ
คุณกวินค่ะน้ำพริกกะปิคนไทยเนี่ยมันคุ้นกันอยู่นะ
ครับ ครับ
มัน ต้องถามก่อนนะบางที่เนี่ยเขาทำน้ำพริกกะปิไม่เป็นน้ำพริกกะปิเลยแต่ของเรายังมั่นใจนะ
อือฮึ อ๋อครับ ฮะเรามั่นใจเพราะว่าเราเชื่อในวัตถุดิบของเรา
อืม ค่ะ
นะฮะความจริงน้ำพริกกะปิเนี่ย ตัวชี้ขาดก็คือกะปิ
อ่าใช่
เพราะว่ากะปิเนี่ยมันจะเป็นตัวให้เนื้อและให้กลิ่น
อืม
นะฮะที่บางทีบอกว่ามันดูแล้วไม่เป็นกะปิเพราะว่ามันไม่ได้อะ ตัว
อืมตัวกะปิวัตถุดิบมันนี้อืมอืม
วัตถุดิบอะตัววัตถุดิบมันไม่ได้นะฮะมันก็จะทำให้ทำยังไง
อืม ค่ะ
ก็แก้ยาก
เขาอาจจะใช้หมายถึงว่าเขาอาจจะใช้ตัวกะปิที่ไม่ได้คุณภาพอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ฮะก็
มันถึงออกมาแล้วมันไม่มีกลิ่นกะปิมันดูไม่เป็นน้ำพริกกะปิเลย
ใช่ ถูกต้องมันเป็นอย่างนั้นครับ
อืม อืมแต่ของเราก็มั่นใจแน่นอน
ฮะ
อย่างนี้เก็บได้นานแค่ไหนคะคุณกวิน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็1 ปีครับแต่ว่าถ้าเปิดแล้วต้องแนะนำให้เข้าตู้เย็น
อ๋อเก็บได้สักพักหนึ่งแต่แม้แต่
นะฮะ นะฮะใช่
หมดแล้วค่ะมื้อเดียวก็หมดแล้ว
หมดแล้วครับ ครับ
นะคะแต่ยังขวดล่ะคะ
ขวดก็เหมือนกันฮะถ้าอยู่ในขวดเนี่ยก็18 เดือนแต่หลังจากเปิดแล้วเนี่ยเราก็แนะนำให้เก็บใส่ตู้เย็น
ค่ะ ซึ่งมันจะเก็บได้อีก
เก็บได้อีกก็3
นานแค่ไหน
เดือน4 เดือนไม่เป็นปัญหาเลยฮะ
โอ้เหรอคะ
นะฮะก็ทานได้นานครับ
อืมมันเป็นแฝงสุขภาพจริงๆแหละเพราะว่าถ้ามันมีน้ำพริกอยู่นะคะ
ครับ ครับ
คนไทยเนาะชอบทานผัก
ครับ ใช่
ผักเราเยอะไงเราก็จะมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้มผักนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ใช่ฮะแล้วก็เปลี่ยนจากอาหารจืดๆเป็นอาหารที่มันมีรสชาติขณะเดียวกันก็ไม่ต้องเป็นหนักทางพวกไขมันพวกแป้ง
อืม ค่ะ อ่า ไขมันมากนะอืม
นะครับเป็นอย่างนั้นครับ
มีทั้งน้ำปลาแล้วทั้งแจ่ว
ครับ
น้ำพริกกะปิแล้ว
ครับ
วันนี้ จะทำยังไงต่อไปไหมคะ
ก็จะทำอะไรต่อไปก็คืออย่างที่เรียนนะก็ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คงยังต้องทำต่อเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆอาหารไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
มันหลากหลาย
อืม
แล้วมันก็มีเสน่ห์ของตัวมันเอง
อืม
แล้วมันก็สามารถที่จะเป็นมันจะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคในเยอะแยะไปหมด นะฮะของเราเองเนี่ยเราก็คิดว่านอกจากน้ำปลาที่เป็นฐานแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องหันมามองพวกน้ำจิ้มน้ำพริกต่างๆของไทย นะก็สิ่งที่เรามองว่าอนาคตก็คือเราจะต่อยอด
อืม
จากสินค้าของไทย
ค่ะ
นะในเชิงที่เราเรียกว่าเป็นสินค้าดั้งเดิมแต่เราก็ต้องใส่สิ่งที่มันเป็นเทคโนโลยีเข้าไป
อืม อืม
ทำให้มันเหมาะกับยุคสมัยทำให้เหมาะกับกลุ่มคนที่อาจจะไม่ใช่คนไทย
อืม ค่ะ
โดยตรงนะฮะนั่นก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่คิดไว้
อืม อืมค่ะตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดของบริษัทก็คือบุกในประเทศเป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ต่างประเทศก็จะมีบ้างส่วนใหญ่ช่องทางการบุกนี่มันเป็นยังไงบ้างคะออกงานแฟร์หรือว่ายังไง
ครับ ครับเราก็คงต้องใช้งานแฟร์เนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
นะฮะสำหรับไปต่างประเทศเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงต่างประเทศเนี่ย พวกสินค้าไทยเนี่ยมันจะไม่ใช่กลุ่มที่เป็นสินค้าของตลาดใหญ่ของทางยุโรปหรือทางภาคอื่นนะฮะ
ของเขาค่ะ
มันจะไม่เหมือนพวกกุ้งแช่แข็งปลาแช่แข็งไอ้พวกนี้นะฮะพวกนี้มันจะเป็นสินค้าที่
อ่า
พวกต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
เขาคุ้นเคยกับมันอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นในการไปงานแฟร์เนี่ยเราก็ต้องเลือก
ค่ะ
ว่ามี งานไหนที่เหมาะนะความจริงแล้วถ้าพูดถึงงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่างานไทเฟกเป็นงานที่ได้ผลที่สุด
ค่ะ
เพราะคนที่ต้องการสินค้าไทยเนี่ย
อืม
เขาจะมาที่นี่
อ
ความจืริงเราก็เคยไปร่วมงานที่เยอรมันนะฮะ
ม
ที่ค่อนข้างจะมีเป็นงานใหญ่ประจำทุก2 ปีคืออนูก้านะฮะอนูก้าแต่เราประเมินว่ามันไม่เหมาะ
ค่ะ อืม
เราฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ไปร่วมอีกนะฮะครับเป็นอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ อ่ะ
อีกทางหนึ่งก็คือเราก็ต้องอาศัย เครื่องมือสมัยใหม่ฮะเราก็มีเว็บของเรา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจเขาก็เข้ามา ดูแล้วก็มีการสอบถามกันนะฮะเป็นก็นั่นเป็นอีกทางหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือเราก็จะต้อง เข้าไปคือเวลาเนี้ยตลาดของอาหารเอเชีย
ค่ะ
มันก็มีอยู่ทั่วไป
อืม
ตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยแทบทุกเมือง
อืม
นะอยู่ที่ว่าเรา จะเลือก
ค่ะ
เข้าไปเจาะที่ไหนนะฮะมันก็เป็นนั่นคือตลาดต่างประเทศนะฮะ
อืม อืม
สำหรับในประเทศเราเองเนี่ยก็มันก็มีรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ต่างกันนักนะฮะแล้วก็มันมี
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นพวกร้านค้าสมัยใหม่เป็นพวก modern trade นะซึ่งเขาก็มีเชนใหญ่ๆอยู่นะฮะ
อืม อืม ก็หาได้ละหาได้ง่ายเลยอืม
มันก็มีอยู่นะฮะ แต่เราก็ยังมีพวก เราเรียกว่าเป็น traditional trade นะฮะเป็นพวกเราเรียกว่ายี่ปัวซาปัวรุ่นเดิม
ค่ะ ญี่ปุ่นอืมนั่นสิ
ซึ่งพวกนี้เราก็ให้ความสนใจ
ค่ะ
นะฮะก็เขาคิดว่า กลุ่ม กลุ่มเครือข่ายพวกนี้เขาก็ยังสามารถทำงานอะไรของเขาได้อยู่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกที่จะไป
อืม
เจาะที่ตรงไหน
ค่ะเอาล่ะช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือเรื่องของเว็บไซต์
ครับ ครับ
ในเรื่องของข้อมูลสามารถเข้าไปดูได้คุณกวินคะฝากช่องทางนี้ติดต่อให้คุณผู้ชมไว้หน่อยดีไหมคะ
ครับได้ฮะก็เป็น www นะครับระยองฟิชซอสสะกดตรงตัวนะฮะ .com ครับ
อืมนะคะหรือเบอร์โทร
เบอร์โทร 022119757 นะฮะหรือ 022115781
ค่ะ โอเคก็สามารถติดต่อได้นะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาร่วมพูดคุยกันในเบรกสุดท้ายกับ
ครับ ติดต่อได้ครับ
KonThaiKhemKheang เดี๋ยวพบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับ KonThaiKhemKheang นะคะคุณกวินคะวันนี้กี่ปีแล้วคะ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อ
อ๋อครับครับนึกว่าถามอายุผม ครับ
<laughs> ยังหนุ่มอยู่ค่ะ
ครับก็50ถือว่า50กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะที่เริ่มธุรกิจมาตั้งแต่เป็น บ่อ1บ่อ2บ่อนะฮะปัจจุบันแล้ว
ค่ะโอ้ตอนนี้กี่บ่อคะ
ตอนนี้มีประมาณ 1,200 บ่อนะฮะ ครับก็นั่นก็เป็นระยะเวลา50ปีก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่มาถึงวันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันว่ามาถึงวันนี้ได้ยังไง
ได้ยังไง
ครับครับ
ค่ะคุณกวินถือว่าประสบความสำเร็จไหมณวันนี้ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับคือมันอยู่ที่นิยามเนาะ
ค่ะ
ว่าเรานิยามคำว่าสำเร็จยังไงถ้าเรามองว่าความสำเร็จแล้วก็คือสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว
อืม ค่ะ
ฮะก็ต้องบอกว่ายัง
อืม
มันยังมีเส้นทางที่ต้องเดิน ไปต่อนะฮะคือ ในกระบวนการทำธุรกิจเนี่ยผมคิดว่ามันต้องไปได้เรื่อยๆนะฮะตอนนี้เราถ้าเราจะวัดแค่ว่าในแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยเป็นไปตามที่คาดไหมแล้วเอาจุดนี้เป็นตัววัดว่าสำเร็จก็ต้องถือว่าเราได้ตามที่เราคาดหวังอยู่พอสมควร
อืม อื
นะฮะ
ม
แต่มองว่ามันยังต้องมีเรื่องที่เราจะต้องทำต่อนะฮะในเส้นทางนี้นะครับครับ
ค่ะ เส้นทางที่ผ่านมาเนี่ย มันคงไม่ราบรื่นตลอดหรอก
ครับ
มันคงมีอุปสรรคบ้าง
ครับ
ที่ผ่านมาทางบริษัทเจออะไรมาบ้างไหมคะ
เราจะถือว่าโชคดีหรือโชคร้ายความจริงเราอยู่ในธุรกิจที่มันเป็นอาหารนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ผลกระทบแรงๆเนี่ยมันจะ
อืม
ไม่ค่อยมีมากแต่ยกเว้นว่าช่วงที่มันแรงกันทุกคนนะฮะอย่างปี
อืม อืม
40 เนี่ยนะฮะ
ฟองสบู่
ตอนนั้นก็ต้องเรียกว่าก็กระอักเลือดเหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่ามันมีการควบคุมเรื่อง
อืม ค่ะ
สินเชื่ออะไรต่างๆและภาวะดอกเบี้ยก็แพงนะฮะ
ค่ะ แพงอืม
อย่างที่เล่าให้ฟังว่าน้ำปลาเนี่ยมันเป็นการทำปีนี้เพื่อขายปีหน้าความต้องการเงินที่จะมาเรียกว่ามาถมอยู่ในบ่อนี่มันเยอะ
อืม
เมื่อมันเจอดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยมันก็ลำบากนะฮะเป็นไปช่วงนั้นก็จะเป็นปัญหาลักษณะทำนองนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ปัญหาในปัจจุบันความจริงในการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีปัญหาให้เราต้องขบคิดทุกวันแหละฮะนะฮะขบคิดทุกวันอย่างปัญหาเรื่องแรงงานก็ดีนะฮะมันก็ยังเป็นปัญหาที่
ค่ะ อืม เรื่อง
ต้องแก้กัน
เป็นคลาสสิกตลอดเลยนะเรื่องคนเนี่ยอ่ะอืม
ใช่นะฮะเป็นปัญหาเรื่อง นอกจากแรงงานแล้วก็ยังเรื่องของทักษะของบุคลากรนะฮะแต่พวกเรานี้เราก็ต้องแก้ไขด้วยการที่เราจะต้องมีแผนที่จะไปพัฒนาด้วยนะฮะเราอาจจะต้องมี
ค่ะ อืม อืม
เรื่องของ การคิดในเรื่องของการที่จะต้องลดการพึ่งพาเรื่องแรงเนี่ยแรงงานให้มันน้อยลงนั่นก็เป็นเรื่องที่เราต้องจัดการกับมันครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
ครับ
แม้ประคองผ่านมาได้ยังไง ถ้าพูดถึงแล้วประเทศไทยเนี่ยก็เจอวิกฤตต่างๆนานามากมายมีหลักในการประคองธุรกิจยังไงคะเพื่อให้มันอยู่รอด
ครับ ครับ ก็ต้องถือว่ามันเป็นแนวคิดของทางผู้ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าเราไม่พา ธุรกิจให้มันอยู่ในความเสี่ยง
อื
นะเราก็ต้องถือว่าเราทำที่มันเรา
ม
เรียกว่าอนุรักษ์นะฮะเราจะไม่มีการขยายตัวแบบ
ค่ะ
กระโดดจนกระทั่ง กำลังของเราเนี่ยรับไม่อยู่นะเราก็ใช้ลักษณะค่อยเป็นค่อยไปฉะนั้นเวลาที่มันมีลมแรงหน่อยเราก็ยังพอจะยืนอยู่ได้ครับ
ค่ะ อืม อืม อืมก็เจอวิกฤตต่างๆมาก็ประคองลูกน้องลูกน้องก็อยู่
ฮะก็อยู่กับเราเวลานี้ ลูกน้องบางคน ทำงานกับเราก็20กว่าปี30ปี
อ๋ออยู่ยาวเลยค่ะ
ผม เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งให้เขา list รายชื่อมาว่าลองดูซิว่าพนักงานที่ทำอยู่กับเราเนี่ย5ปีขึ้นไปมีเท่าไหร่
ค่ะ
ก็มีตั้ง30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพนักงานของเรานะฮะ
โอ้ ค่ะ
เรากำลังมีแนวคิดว่า ธุรกิจเราของเราเนี่ยในอนาคตเราจะไม่ผูกมันเป็นธุรกิจครอบครัว
อืม
นะฮะเราก็คิดว่าเราต้องการให้ พนักงาน
มีส่วนร่วมเหรอคะอ๋อ
ที่มีส่วนร่วมนะฮะโดยเฉพาะคนที่เรียกว่าเขา รักเรารักบริษัท
อืม